I miss our hit on her. I miss our hit on her. Miss our hit on her. Yeah, I miss.
เฮ้ยสวัสดีพ่อหนุ่มที่น่ารักทุกคนก่อนจะไปดูคลิปนะฮะก็ฝากกดไลค์นะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้หน่อยนะฮะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องนั่นเองนะฮะแล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับผมเมื่อผมลงคลิปมานะเนาะนะก็ใครที่ทำแล้วนี่ครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเนาะโอเคก็ไปรับชมคลิปได้เลย ผมก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะก็วันนี้ผมจะมาเออสอนใช้งานนะครับเออไอสคริปต์นี่แหละแต่จะฟาร์ม candy นะครับผมเนาะก็ผมก็มีสูตรที่จะมาบอกคุณผู้ชมนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาว่างจริงๆนะฮะ หรือว่าอาจจะเล่นอยู่ก็ได้แต่ขี้เกียจกดนะฮะผมก็สามารถใช้สูตรนี้ได้นะครับเพื่อฟาร์ม candy นะฮะซึ่ง เออผมก็เพิ่งแลกค้อนไปเมื่อกี้นะฮะผมก็เพิ่งฟาร์ม candy ประมาณสักสองสามชั่วโมงนะฮะสองชั่วโมงนะครับ ก็ได้เป็นร้อยก็สองร้อยก็ดีแล้วนะฮะ ก็โอเคเดี๋ยว ผมจะไปสอนเออสูตรฟาร์ม candy นะครับผมก็ใครที่พร้อมแล้วนะฮะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะฮะเนาะก็ เมื่อวานก็ว่าจะลงคลิปไปแหละแต่มันไม่มีคลิปลงเลยจริงๆนะฮะผมก็เลยเออวันนี้ก็ไม่มีคลิปลงขอทำเป็นคอนเทนต์นี้แล้วกันนะฮะเนาะก็จะมาบอกสูตรฟาร์ม candy นะครับผมด้วยสคริปต์ออโต้ฟาร์มนะครับผมเนาะที่มันมีฟังก์ชันบางอย่างนะครับที่สามารถเอามา ฟาร์ม candy ได้นะครับฟังก์ชันก็คือ เออกดใช้ skill อัตโนมัตินะฮะเออฟังก์ชันนี้คือดีมากนะฮะโอเคเดี๋ยวผมไปเกาะไคโดแป๊บนึงนะครับผมโอเคนะครับผมตัวอย่างที่ผมจะพูดถึงก็คือเออผมก็มาถึงเกาะไคโดแล้วนะฮะที่ผมจะมาฟาร์มนี่ไม่ใช่บอสนะฮะจะเป็นมอนนะครับผมเนาะผมจะรีบทำคลิปแล้วก็รีบไปนะครับผมกลัวแอปอัดคลิปผมหลุดนะฮะก็โอเคมันจะมีอยู่สองวิธีนะฮะผมก็คือการฟาร์มนะฮะสำหรับคนที่ไม่มีผลหิมะนะฮะแต่มีดาบโอเด้งโอเด้งก็สามารถฟาร์มได้นะครับผมเนาะซึ่งการวิธีได้ดาบได้รับดาบเอมะนะฮะเอมะหรือโอเด้งนะก็ไม่รู้ <laughs> ต้องไปตีที่เอ่อเกาะเริ่มต้นหรือเปล่านะฮะผมก็จะมี เขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆวาโนะอะไรสักอย่างนะฮะบอสจะเกิดอยู่ตรงนั้นนะฮะผมก็ไม่รู้ว่า ทุกๆกี่ชั่วโมงนะได้สี่ชั่วโมงหรือเปล่านะครับผมเนาะสำหรับผลหิมะคือจะดีสุดนะครับผมดาบเอมะจะรวมมอนได้แค่สามตัวนะสำหรับผลหิมะรวมมอนได้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ damage แรงด้วยนะโอเคผมจะมาสอนการฟาร์มเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะ run โปรก่อนนะครับผม run สคริปต์นะฮะสคริปต์ก็คลิปที่แล้วเลยนะฮะเดี๋ยวผมแจกไว้ด้านล่างคลิปนี้เลยด้วยนะฮะ ก็ใครที่เอาไม่ได้นะครับก็แนะนำให้ไปเอาใน Discord เนี่ยจะง่ายกว่าเยอะเลยนะครับผมก็เข้า Discord ผมไปเอานะฮะ ก็ฝากกันเข้า Discord ด้วยนะฮะผม โอเคเมื่อคุณผู้ชมมาหน้านี้ใช่ไหมให้คุณผู้ชมมากดตรงนี้นะครับผมนี่นี่เห็นปะที่ผมขึ้นให้นะกดแบบนี่กดตัว A อะไรสักอย่างนะฮะอันนี้จะเป็นฟังก์ชันกดใช้ skill อัตโนมัตินะฮะแล้วก็ มากดผลหิมะดูนะครับว่ามี skill อะไรบ้างนะฮะผมก็เดี๋ยวผมจะมาอยู่กลางวงเนาะ skill ไหนรวมมอนก็จะเป็น skill X ของผลหิมะนะครับ แล้วก็ V นะครับจะเป็นการรวมมอนนะครับผมคือ skill นี้กว้างมากนะฮะข้อดีของมันคือ skill มันกว้างแล้วมันสามารถรวมมอนทั้งหมดได้นะครับผมแล้วก็ฟาร์มดีกว่าผลไคโดอีกนะฮะเนาะก็ damage ค่อนข้างจะแรงนะครับผมเข้าไซรวมทั้งหมดเนาะโอเค skill X ใช่ไหมผมเปิดปุ๊บ มันจะขึ้นเมาส์แบบนี้นะเห็นไหมเวลามันกลางวงหิมะปุ๊บ คือมันจะโดน damage หมดเลยนะฮะมันจะขึ้นรูปเมาส์แบบนี้นะรูปเมาส์ก็คือพูดง่ายๆก็คือ เวลามันกดใช้ skill มันจะเอ่อคลิกไปตรงรูปเมาส์ใช่ปะให้เราเอ่อหันเมาส์มาที่ตัวเราเนี่ยฮะนี่เห็นไหมเออมันดีนะครับผม เราสามารถปล่อย auto farm ได้นะครับผมแนะนำให้เล่นในเซิร์ฟ V ดีกว่าโอเค เราจะใช้ skill ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ติ๊กติ๊กให้หมดเลยนะครับมันก็จะใช้ skill อื่นด้วยนะฮะเห็นไหมเออ skill C จะเป็นพายุใช่ไหมมันก็กดซ้ายนะฮะแล้วก็เพียงแค่เอาเมาส์มาอยู่ตรงกลางนะครับผมหรือว่าจะเปิดไฮคีสังเกตเลยก็ได้นะฮะ นี่ skill V ก็จะเป็นหิมะตกนะครับเป็นวงกว้างนะครับผมเนาะก็ผมก็ใช้สูตรนี้นะฮะปล่อย เค เอฟ เค ฟาร์มไว้ยาวๆนะครับผมสำหรับมือถือใครที่ไม่เด้งนะฮะ เนาะก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งสูตรนะฮะโอเค เอ่อทางด้านผลหิมะรีวิวไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมขอตีมอนให้มันตายแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทางด้านของดาบเอมมะบ้างนะฮะโอเด้งดีกว่าเหี้ย <laughs> พูดผิดพูดถูกเลยฮะ ผมเห็นมันหลายคนมันพิมพ์แล้วเอ้ยเอมมะเกิดพี่เออโอเด้งเกิดอะไร มันจะคือตัวอะไรกันแน่วะ เอ่อดาบเอมมะเนี่ยมันจะรวมมอนได้แค่ เอ่อรวมมอนได้แค่สามตัวนะฮะสามตัวเพราะว่า skill Z ใช่ไหม skill Z มันเป็นการปาดทางตรงแบบนี้แต่ skill X มันจะเป็นตีวงกว้างครับก็มันจะรวมมอนได้ สองตัวนะครับผมลองแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ skill X นะฮะมันจะรวมมอนทั้งสองตัวนี้เข้ามาหาเราเนาะเห็นไหมนะแล้วก็ skill Z แล้วก็กดเมาส์ไปตรงเนี่ยศัตรูอีกตัวหนึ่งนะนี่มันจะรวมมอนได้แค่สามตัวนะฮะสำหรับคนที่ปล่อย เค เอฟ เค ไว้นะ ก็เราก็ เปิด auto ใช้ skill นะฮะซึ่งดาบเอมะมันมี skill อะไรบ้าง X กับ Z นะฮะเราก็กด X กับ Z ไปนะครับผมอ่ะเห็นมันจะขึ้นเมาส์แบบนี้ใช่ไหมเมื่อเรากดใช้ auto นะ เราก็กดส่วน skill X นะฮะมันเป็น skill วงกว้างใช่ไหมต่อให้เราจะเล็งไปเอ่ออีกมอนตัวหนึ่งแต่มันก็ยังใช้ skill วงกว้างนะครับมันตีรอบๆเรานะครับผมเนาะนี่นะครับก็เป็นสูตรฟาร์มเอมะนะครับผมใครที่มีดาบเอมะนะครับก็แนะนำให้ใช้เป็นผลพวกโลเกียนะครับผมสายโลเกียนะครับโซออนจะโดนตีนะครับผมก็ผลหิมะก็เป็นสายโลเกียนะครับผมไม่ใช่โซออนนะฮะก็ผลหิมะก็ไม่โดนตีนะครับผมผมแนะนำให้ฟาร์มเป็นผลหิมะดีกว่านะว่าจะดีสุดแหละนะเพราะว่า skill มันกว้างเนี่ยดาบเอ็มมะก็จะฟาร์มประมาณนี้นะคนดูเนี่ยผมจะฟาร์มให้ดูเลย เออผมจะถามว่าเออพี่บอสบอสกับมอนเนี่ยอันไหนจะได้ candy เยอะกว่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่ถ้าเราจะฟาร์ม เค เอฟ เค ยาวๆก็มอนนะฮะมอนแถวนี้ก็ drop ดีเหมือนกันนะ เออ drop drop ดีนะฮะแล้วก็ตีตายง่ายด้วยนะฮะสำหรับบอสนะฮะบอสเราเล่นคนเดียวใช่ไหมเราสู้คนเดียวมันสู้ยากนะฮะเราต้องมาตีมอนนะฮะ ถ้าเราฟาร์มมอนตัวเดียวเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ ที่เราแบบจะได้ candy เยอะกว่าบอสนะเพราะว่าบอสกว่าจะตายตัวเดียวนะฮะบางครั้งก็ไม่ได้บางครั้งก็ได้นะครับบอสเนาะ บอสมันก็ drop ลูกแก้วด้วยนะฮะ โอเคก็คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะฮะสอนใช้ skill นะฮะเดี๋ยว นี่นะฮะสอนฟาร์ม auto candy นะครับผม auto ฟาร์ม candy นะครับด้วยเอ่อ ด้วยเอ่อเขาเรียกว่า มันมีฟังก์ชันบางอย่างของสคริปต์นี้มันสามารถมาเอ่อ ก็มาเอ่อประยุกต์ใช้กับพวก skill ผลหิมะอะไรแบบนี้แล้วมา auto ฟาร์ม candy นะครับผมเนาะก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้นะฮะก็เดี๋ยวผมจะลงเป็นวันนี้เลย ตอนนี้ที่ผมอาจจะเป็นเก้าโมงตรงเลยนะครับผม <laughs> ตอนนี้ผลอะไรขายผมยังไม่รู้เลย ผลต่อให้ผลมังกรขายผมก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่าใช้ผลหิมะฟาร์ม candy นะครับผมเนาะก็น้องๆคนไหนที่มี F เอ่อมีเขาเรียกว่าไงมีเซิร์ฟวีนะฮะก็ อยากให้พี่ไปเล่นด้วยนะครับ ก็สามารถทักเฟซพี่มาเลยนะครับด้านล่างคลิปนะฮะเฟซส่วนตัวพี่นะฮะก็ทักมาเลยหรือจะ Discord ก็ได้นะครับผมทางแอดมินมาเลย Happy เอ็กซ์ ดี นะครับใน Discord เนาะ ก็ฝากไปเข้า Discord ผมด้วยนะฮะรู้สึกว่าจะไม่ขึ้น สี่ร้อย คนสักทีเลยนะฮะใน Discord ก็ตอนนี้สมาชิกใน Discord เราก็ สามร้อย เท่าไหร่ สามร้อย จะขึ้น สี่ร้อย แล้วนะครับ ก็ฝากไปเข้าให้ขึ้น สี่ร้อย ห้าร้อย เลยแล้วกันนะ โอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมก็จะเป็น เอาสคริปต์เอ่ออันใหม่ล่าสุดมาประยุกต์ใช้ กับเอ่อพวกผลหิมะดาบโอเด้งนะครับ เพื่อฟาร์ม candy นะครับผมก็ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้เป็น auto ฟาร์ม candy เลยแล้วกันนะฮะโอเค คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมไปเจอกันคลิปหน้านะฮะ see you again บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยเด้อบ๊ายบายครับ